สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับเพจ PIEN PA PAI ลายเซ็นนะครับ มาแจกลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค ชื่อแรกกันเลยนะครับ ชื่อแรกคุณรัฐศาสตร์นะครับรอเรือ นะครับถอฐานสอสลานะครับปึ๊บสระอาแล้วก็สอเสือรอเรือต่อเต่า นี่ก็ขออนุญาตรวบเลยนะครับ แล้วก็จบด้วยรอเรือกรันนะครับสำหรับคุณ รัฐศาสตร์สายแม่นอากาศนะครับ ต่อไปนะครับคุณเสกสรร สระเอปึ๊บขึ้นไปสอเสือนะครับ แล้วก็กอไก่สอเสือ แล้วก็ต่อด้วย ยักยักนะครับ จบด้วย รอเรือนะครับ คุณเสกสรรต่อไปคุณอดิศักดิ์นะครับออ่างดอเด็กนะครับปุ๊บสอสลาแม่นอากาศกอไก่ดอเด็กสอี กรันนะครับ คุณอดิศักดิ์ ต่อไปคุณณัฐนิชานะครับนอนเนน นะครับ ต่อด้วยทอฐานนะครับ แล้วก็ นอนเนนอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บชอช้าง จบด้วยสระอานะครับ คุณณัฐนิชา ต่อไปคุณดาวีนะครับดอเด็ก สระอาวอแหวนสระอีนะครับ คุณ ดาวี ต่อไปคุณเอกนรินทร์นะครับ เอกนรินทร์ ชื่อนี้เขียนแปลกๆหน่อยนะครับ คุณเอกนรินทร์สระเอออ่างนะครับ กอไก่แล้วก็นอหนูนะครับก็ตัวลึกนะครับ จบด้วย นอหนูนะครับ คุณเอกนรินทร์ ต่อไปนะครับ คุณออมสินออ่างออ่างตัวหนึ่งนะครับมอม้าสอเสือ นะครับ แล้วก็จบด้วย นอหนูนะครับ คุณออมสิน ต่อไปนะครับ คุณอาคมนะครับออ่าง สระอานะครับคอควายจบด้วยมอม้า นะครับ คุณอาคม ต่อไปคุณอามนะครับออ่าง สระอานะครับรอเรือกรันนะครับ จบด้วยมอม้า นะครับ คุณอาม <coughs> ต่อไปนะครับ คุณอภิวัฒน์นะครับออ่างออ่างไม่สวยเลยเอาใหม่นะครับออ่าง พอสำเภานะครับ แล้วก็วอแหวน ทอพุเท่า นอหนูกรันนะครับ คุณอภิ วัฒน์นะครับ ต่อไปคุณปิยนันท์นะครับปอปา ยอยักษ์สระอะนะครับนอหนูนอหนูทอทหารกรันนะครับ คุณ ปิยนันท์ต่อไปคุณพิชานะครับพอพานชอช้างนะครับขึ้นไปจบด้วยสระอานะครับ คุณพิชา ต่อไปคุณณัชชานะครับ ชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ คุณณัชชานอนนีน แล้วก็ นอนนีนขึ้นไปเนาะปุ๊บชอช้างชอช้างอีกตัวหนึ่งสระอานะครับ คุณ ณัชชา